ขอเชิญทุกคนมาร่วมงานศพฉันได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ มาร่วมงานศพของฉันได้เลยค่ะ งานศพฉันเองนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ นี่ค่ะ เชิญค่ะ มีใครสนใจอีกไหมคะที่จะมาร่วมงานศพ
แกทำบ้าอะไรฮะแล้วเชิญคนอื่นมาร่วมงานศพของตัวเองเนี่ยแกเบื่อโลกมากนักเหรอ
ใช่ หนูเบื่อโลกนี้มากเลยแม่ หนูไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วอะ แล้วแม่เนี่ยก็อย่ามายุ่งเรื่องของหนูได้ไหม
ไอ้ลูกคนนี้นี่ไปกลับบ้าน
ไม่แม่ปล่อยหนูนะ หนูไม่กลับ กลับบ้าน หนูบอกว่าไม่กลับไงโอ๊ย โอ๊ย
ตั๊ก เป็นอะไรไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูกตั๊ก แกเลิกบ้าบอได้แล้วนะ ฮะ มันเป็นอะไรนักหนากลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ก็แม่เป็นซะแบบนี้ หนูเกลียดแม่
หนูเกลียดที่แม่ชอบบังคับหนู
จะไปไหน
ให้หนูไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต
ฉันบอกแล้วไงไม่อนุญาตให้ออกจากบ้านเด็ดขาด
แต่หนูโตแล้วนะแม่ ทำไมหนูถึงออกไปเที่ยวไม่ได้อะตอนนี้หนูก็อายุ20
ฉันบอกว่าไม่ก็คือไม่ไม่เข้าใจหรือไงเข้าห้องไปเดี๋ยวนี้เลยไปเข้าไปเลย
หนูเกลียดแม่ ในตอนที่หนูต้องการความช่วยเหลือ แม่กลับยุ่งแต่เรื่องของตัวเอง
ได้เลยค่ะไม่ดึกค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะใช่ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ นี่ ทำมาอะไรฮะคิดว่ารวยมากหรือไงถึงเอาเงินให้คนอื่นอ่ะ
แม่เอาคืนมาให้หนูเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่แม่
หนูเกลียดที่แม่เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย ฉีกหน้าลูกต่อหน้าคนอื่น
หนูเกลียดที่แม่ไม่เคยแคร์แล้วก็ไม่คิดถึงความรู้สึกของหนูเลยอะ
ลูกรัก แม่เรียนมาน้อย ความรู้แม่ก็ไม่ค่อยมี ลูกอย่าเพิ่งด่วนจากแม่ไปนะ อยู่กับแม่นานๆได้ไหมลูก
แต่หนูเกลียดตัวเองมากกว่า แม่เปิดประตูให้หนูหน่อยนะแม่ หนูไม่อยากรักษาแล้วอะ โรคที่หนูเป็นเนี่ย รักษายังไงมันก็ไม่หายหรอก อีกอย่างบ้านเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น แม่ปล่อยหนูออกไปเถอะนะ หนูอยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหนูอยากออกไปเที่ยวกับแม่อะแม่พาหนูไปหน่อยนะ
ถึงหรือยังรอนานแล้วเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะกำลังเข้าไปค่ะแป๊บนึงนะคะ
ไปปากซอยครับ
แล้วค่ะ
ระวังนะคะ คนไข้จะมีอาการร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็คลื่นไส้นะคะ รสชาติในปากเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ มือเท้าเย็นแล้วก็เหงื่อซึมค่ะ อาการพวกนี้จะเป็นอาการหลังจากที่ทำคีโมนะคะ ถ้าคนไข้มีปัญหาอะไรเนี่ยสามารถเรียกพยาบาลได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
หนูเกลียดตัวเอง ที่ทำให้แม่ต้องหมดความภาคภูมิใจและความหวัง
เฮีย ช่วยฉันหน่อยนะ ตั๊กต้องใช้เงินเยอะเลยในการรักษาน่ะ
แกก็รู้สถานการณ์บ้านฉัน ฉันไม่มีเงินให้แกยืมหรอก
ฉันขอร้องนะ
ขอโทษนะ
ช่วยฉันด้วยนะ
ขอโทษ ฉันก็ไม่มีเหมือนกันว่ะ
เธอช่วยฉันหน่อยสิ
ขอโทษ เราไม่มีจริง
ฮัลโหลฮัลโหล
เกลียดตัวเอง ที่เป็นภาระก่อติดตัวแม่
แม่
ตรวจร่างกายเสร็จแล้วเหรอลูกไปเดี๋ยวแม่พากลับห้อง
แม่คะ แม่เลิกยืมเงินคนอื่นได้แล้วนะคะ หมอเขาก็บอกแล้วนี่ ว่าหนูน่าจะอยู่ไม่ถึงสงกรานต์ปีหน้า
ลูกรักของแม่ ไม่ว่าแม่จะขายบ้าน ขายที่ หรือว่าขายชีวิตของแม่ แม่ก็ต้องทำ ลูกรักของแม่จะต้องหายดี ลูกจำตอนที่ลูกพูดตอนเด็กๆได้ไหม ว่าลูกอยากจะไปเที่ยวรอบโลก ลูกต้องรีบหายนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปนะลูกนะ
ค่ะแม่ แม่ แม่ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ หนูเหนื่อยมากแล้วจริงๆอะ แม่เองก็จะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วย ถือว่าแม่จะได้ปลดปล่อยตัวเองนะ
รูปนี้ไม่สวยเลยนะลูกนะ เราไปถ่ายใหม่กันไหมเอาที่สวยกว่านี้นะลูก นะ
ค่ะ
พร้อมนะครับ
ตา ยิ้มหน่อยสิลูก
3 2 1
แม่พาลูกมาเที่ยวตามสัญญาแล้วนะ